ตรวจสอบพื้นที่ที่ได้รับความเสียหายหลังจากถูกน้ำป่าพัด
ครับ
ก่อนหน้านี้นะคะในพื้นที่จังหวัดน่านค่ะทางด้านของท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดน่านนะคะท่านลงพื้นที่ไปตรวจสอบสะพานคอนกรีตข้ามลำห้วยแก่งค่ะที่อำเภอนาน้อยจังหวัดน่านหลังถูกน้ำหลากพัดขาดเสียหายก่อนหน้านี้ค่ะ ที่บ้านห้วยเหลาหมู่ที่เจ็ดตำบลเชียงของอำเภอนาน้อยจังหวัดน่านนายกฤษเพชรเพชรบูรณินรองผู้ว่าราชการจังหวัดน่านค่ะนำคณะเดินทางไปตรวจสภาพสะพานคอนกรีตข้ามลำห้วยแก่งหลังจากถูกน้ำ หลากนะคะพัดขาดเสียหายพร้อมกับลงพื้นที่ตรวจสถานีเตือนภัยที่บ้านห้วยเหลาหมู่ที่เจ็ดตำบลเชียงของอำเภอนาน้อยจังหวัดน่านตามโครงการเฝ้าระวังและเตือนภัยพื้นที่เสี่ยงภัยน้ำท่วมฉับพลันดินถล่มโดยชาวบ้านห้วยเหลาก็ดูแลแล้วก็มีการใช้ประโยชน์ร่วมกันมาอย่างต่อเนื่องค่ะ
รองผู้ว่าราชการจังหวัดน่านก็กล่าวว่าจากการที่สะพานข้ามลำห้วยแก่งถูกกระแสน้ำหลากพัดขาดและพื้นที่ยังไม่สามารถวางสะพานโครงสร้างเหล็กประกอบและยังไม่มีงบประมาณในการสร้างสะพานใหม่ ทางสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดน่านสาขานาน้อยจึงได้ทำการสร้างทางเบี่ยงให้บริเวณท้ายหมู่บ้านโดยชาวบ้านยังได้ร่วมกันแก้ปัญหาเฉพาะหน้าโดยได้สร้างสะพานไม้ใช้สำหรับเข้าไปทำการเกษตรเพื่อขนผลผลิตทางการเกษตร โดยชื่นชมชาวบ้านที่ได้ร่วมกันสร้างฐานสะพานด้วยภูมิปัญญาชาวบ้านโดยไม่ต้องใช้น็อตยึดทำให้มีความมั่นคงแน่นหนาโดยไม่สั่นคลอนสามารถใช้สัญจรได้อย่างปลอดภัยครับ